สวัสดีครับสำหรับน้องๆนักศึกษา พี่ๆพนักงานออฟฟิศหรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถยนต์คันแรก แต่อยากประหยัดงบ ไม่อยากเป็นหนี้เยอะ วันนี้ผมมีทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าการซื้อมอเตอร์ไซค์มานำเสนอครับ นี่คือ MG3 รุ่น 1.5D ปี 2017 ครับ รถยนต์รูปทรงแฮชแบ็ก 5 ประตู ที่มีความคล่องตัวสูง ดีไซน์สวยงามเป็นเอกลักษณ์สไตล์ Brit Dynamic ครับ จุดเด่นของคันนี้คือเป็นรถมือเดียวออกห้าง ที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เพียงแค่ 53,835 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพตัวรถ เครื่องยนต์ เกียร์ และช่วงล่าง สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ให้พละกำลังเหลือเฟือสำหรับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ออปชั่นทันสมัย มีทั้งจอแอร์ดิจิตอล ระบบนำทาง Navigator และกล้องมองหลัง ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยครับ ที่สำคัญที่สุดคือราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ครับ เราเสนอขายเพียง 119,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากจริงๆสำหรับรถปี 2017 หากท่านซื้อเงินสด เราไม่คิดภาษีมูลค่าเพิ่มครับ แต่ถ้าท่านต้องการผ่อน เราจัดให้ได้เป็นวงเงิน ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 2,285 บาทเท่านั้นครับ ลองคิดดูนะครับ จ่ายวันละ 70 กว่าบาท ได้รถเก๋งสภาพสวย แอร์เย็นฉ่ำ ปลอดภัยกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนแน่นอนครับ รถสภาพดี ไมล์น้อย ราคาเบาๆ แบบนี้ เหมาะมากสำหรับเริ่มต้นชีวิตการทำงานครับ สนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยครับ